สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปิดโปสการ์ด One Piece กันค่ะ เป็นแบบสุ่มนะคะ มี 32 แบบค่ะ มี 8 ลายพิเศษเลย ความจริงเราก็เคยซื้อกันมาแล้วค่ะ ซื้อมาบ้างอะค่ะ เรามาเริ่มลุ้นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นทีเดียวนะคะ ตอนนี้แกะออกจากห่อให้หมดก่อน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ซื้อมา 10 ห่อ เรามาลุ้นกันเลย เดี๋ยวตี้จะให้ดูก่อนนะคะ อันที่ตี้ได้มา อันก่อน มีซ้ำแค่อันเดียวเอง ที่ได้มาทั้งหมด 6 ลายเลย เรามาลุ้นอันแรกกันเลยค่ะ ว้าว วาโนคุนิ อันแบบของวาโนคุนินี่จะเป็นแบบลายพิเศษนะคะ ได้มา1แล้ว ไม่ซ้ำเลย ไม่ซ้ำกันที่แล้ว ได้วาโนคุนิอีกแล้ว อันนี้ก็วาโนคุนิอีกแล้ว แต่ไม่ซ้ำเลยนะคะ วาโนคุนิ3แบบแล้ว เป็นลายพิเศษเลย วาโนคุนิอีกแล้วค่ะ นี่ ยังไม่ซ้ำเลยนะคะที่ได้มา อันนี้วาโนคุนิค่ะ แต่ซ้ำนะคะ อันนี้ได้ไปแล้วอันหนึ่งเมื่อกี้ค่ะ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำสองใบแล้วนะคะ ซ้ำอีกแล้ว อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็ซ้ำอีกแล้ว สรุปซ้ำสามใบเลยนะคะ นี่แต่ได้แต่วาโนคุนิเลยนะคะ นี่ เป็นแรหมดเลยค่ะ แบบพิเศษหมดเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปที่เราได้มากันนะคะ ให้ดูกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโปสการ์ด One Piece แบบพิเศษที่ตี้ได้มาวันนี้สวยมากเลย วันนี้สุ่มโปสการ์ดได้เพิ่มมาตั้ง 4 แบบเลย ถ้าเพื่อนๆอยากสุ่มโปสการ์ด One Piece แบบตี้สามารถซื้อขนมคาวบี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ ต้องรีบไปซื้อแล้วนะคะ เพราะว่ามีของจำนวนจำกัด คราวหน้าตี้จะมาสุ่มของอะไร รอติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ รีบไปซื้อก่อน เดี๋ยวหมด